สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ThannThannอยู่ใน map Livetopia เช่นเคยทั้ง Livetopia เขาได้อัปเดตมาใหม่นะคะ งั้นเราก็ไปดูกันค่ะ ว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหน และจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ไปชมกันค่ะ อุ้ย น้องแพตตี้ทำไมทำพี่กระเด็นขนาดนี้อ่ะ ซึ่งบ้านมาหลังนี้นะคะ ถ้าจะชื่อว่า Color Box นะคะ เพราะมันเป็นสีสีแล้วก็เป็นบล็อกเนาะ โอเค เนี่ย พี่เจ็บเลยเนี่ยเห็นไหมทำไมทำกับพี่แบบนี้พี่กิ้งเลย อุ้ยเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะ คราวที่แล้วนายทำแผลไว้ให้ฉัน <laughs> อ่ะ อุ้ย อุ้ย ใครทำพี่กิ้งเมื่อกี้ เมื่อเข้ามาในตัวบ้าน อุ้ย เดี๋ยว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  ทำไมสามสีนี้อ่ะ มันเป็นแบบสีฟ้าใช่ไหม สีเหลือง สีแดง แล้วทำไมมีบุ๋มๆลงไปอย่างเงี้ย ฉันคิดว่าบท มันจะต้องมีความลับแน่ๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้คืออะไรก่อน ตอบพี่ที อันนี้คืออะไรก่อน น้องเพตตี้ดีใจเหรอ เห็นหางไดโนเสาร์ดีใจ ว้าว นี่ โอเค งั้นเข้าไปดูในตัวบ้านกันค่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ อันนี้ก็เป็นตู้เก็บของนะ โอ้โหฉันไม่เข้าใจนะว่าจะให้อะไรมาเยอะขนาดนี้ อาจจะเป็นตู้นู่นนั่นนี่เก็บที่เก็บคอลเลกชันอะไรอย่างนี้ได้เนาะ ก็วางคอลเลกชันได้เหมือนทุกๆครั้งนะคะที่ทันรีวิว นี่ อุ้ย เขาไปทำไมอะน้องแพตตี้ อุ้ย
Jello.
stun ไป5วิ <laughs> stun ไป5วิเลยทีเดียว อ่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ นั่งได้ถึง6คนเลยฉันก็จะเอาดอกไม้ไป วางนะคะ เพราะท่านเพิ่งไปร้านดอกไม้มานะ โอเค นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะ แล้วก็มี sand block นะ นี่ แล้วก็เป็น ห้องครัวนะคะ นี่สวยมาก ว้าว วันนี้ก็จะเป็นอันใหม่นะคะ นี่มีน้ำเปล่ากับกาแฟ อันนี้น่าจะกาแฟนะ ถ้าท่านพูดผิดก็ อุ๊ย แก้วลอยได้ ถ้าท่านพูดผิดก็ ขออภัยนะคะ เพราะท่านก็ ด้วยความที่ไม่รู้เนาะ นะ โอเคค่ะ นี่ ปุ๊บปุ๊บโอ้ห้องครัวเหมือนกันทุกอย่างเลย ไม่เป็นไร งั้นเราขึ้นไปดูชั้น2ค่ะ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ธนันแบบธนันเคยคิดว่าอยากมีจากในบ้านอ่ะ อยากมีอย่างนี้อ่ะธนันคิดว่ามันน่าจะมา ยืนเล่นได้ตรงนี้ แต่ท่านก็ไม่กล้าเล่นอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามัน แบบ มันน่ากลัวนะ มันเสี่ยงตกนะ น้องๆอย่าไปทำตามนะ นี่ เป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะ นี่วางดอกไม้ ThannThann เพิ่งไปร้านดอกไม้มาแล้วท่านก็ลืมให้ทุกคนดูนะคะว่าThannThannเนี่ยลืมถ่ายนะ อุ้ย น้องแพตตี้ อาบน้ำแล้วทำไมใส่เสื้อผ้า อ่ะพี่ทันไม่กลัวแล้วนะ โอเคพี่ทันไม่กลัวแล้ว จึ๊บ มาตรงนี้นะคะ นี่ มีเป็นต้นไม้นะที่นั่ง นี่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่อุ๊ยมีบันไดด้วย ว้าวเอ๊ะทุกคนทำไมมีอันนี้ล่ะหรือว่าเราจะต้องเอาไปใส่ข้างล่างเอ๊ะและอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อต่อจาก ตรง นี้ อ๋อเมื่อเข้ามาก็เราก็ต้องปีนนะคะแล้วก็ขึ้นบันไดมาจะเจอกับอะไรโอ้มันจะเป็น ห้องอีกห้องหนึ่งเนาะนี่เอ๊ะ เฮ้ยทุกคน ว่าเราขยับตรงนี้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นความลับขยับใจกันปุ๊บอะ เหมือนเป็นห้องทำงานลับอะทุกคน ว้าว ห้องทำงานลับ ชอบค่ะชอบ ชอบค่ะนึกว่ามันจะเป็นแบบความลับเหมือนในโมนะที่เราขยับปุ๊บแล้วข้างล่างก็เปิดออกมานะคะ เขาความคิดดีเหมือนกันเนาะอุ้ย ตกใจ ตกใจหมดเลย อะไรเนี่ยคุณไดโนเสาร์มาทำอะไรเฮ้ยตกใจเอาไปดูแล้วแต่ถามก่อนขึ้นมายังไงก่อนถามที ปรบมือค่ะก็ห้องนอนปกติทั่วไปแล้วก็มีคุณไดโนเสาร์มาแอบจ้องมองเรานะคะโอเคงั้นอุ้ยตกใจน้องแพตตี้มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวใช่ คุณหุ่นยนต์ฮะเข้ามาได้ยังไง เข้ามาได้ยังไงก่อนเข้ามาได้ยังไง โอ้โห สุดยอดกันจริงๆนะคะ ยกมือไหว้เลยโอ้ my god ตกลงมาอีกแล้ว นี่ปึ๊บ นี่ นี่ และความลับก็จะออกมา ความลับสีเป็นเรนโบว์เข้าไปเลย โอ้โห obby ทันถนัดเลยค่ะพวก tower obby อะไรอย่างงี้ทันถนัดเลยนะ อย่างเช่น tower เพลเนี่ยทันก็เซียนนะเนี่ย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  อวดอย่าอวดอวดอวด <laughs> ทันอวดตัวเองเฉยเลยอะไรของท่านเนี่ย งูกล่องของขวัญเอ๊ะ ทำไมเก็บได้ด้วยอ่ะเขาบอกว่าแตะได้ที่พื้นที่ใดที่พื้นที่ละ โอ้สามารถสร้างได้ด้วยงั้นเราลองเอาไปสร้างที่บ้านไหมทุกคน มันจะอยู่ในคอลเลกชันเราหรือเปล่า นี่นะขอลองดูก่อนนะคะว่ามันอยู่ในคอลเลกชันเราหรือเปล่า หรือว่าเราเข้ามาหยิบได้เรื่อยๆอย่างนี้หรองั้นขอลองดูนะคะ นี่ ใช่ใช่หรือเปล่าThannThannคิดว่าไม่น่าอยู่ในคอลเลกชันนะ แล้วท่านต้องเข้ามาในความลับแล้วก็มาเอาใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้อยู่ในนี้นะคะงั้นเราลองเอาไปวางไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเอาไปวางไว้ที่ถนนนะอุ้ยใครมาแต่งตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่มันเลยเทศกาลคริสต์มาสมาแล้วค่ะคนนี้ใครเอ่ยแพตตี้ ทำไมหนูกลายเป็นผู้ชายไปแล้ว อ่ะเราจะลองมา ตั้งตรงนี้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอุ้ย แต่เราลืมอะไรนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากThannThannด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะ TikTok ThannThann 99แล้วก็ I am ThannThann ตัวเล็กหมดไม่มีเว้นวรรคช่วยมา กด follow ด้วยนะ follow ก็เหอะ follow ยังนี่น้อยๆอยู่ด้วยนะ โอเคค่ะบ๊ายบายอุ้ย ไม่นะแล้วดูไดโนเสาร์อุ้มว้า